ค่ะ
เวลา
สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะมาสัมภาษณ์ศิลปินกันค่ะ
เป้ยังไม่วางเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออัญชลี อารยะพงศ์พานิชย์ค่ะ
ค่ะ เออ เออพี่ทำงานแนวไหนคะ
แนวตัวเองอะค่ะ วาดตัวเอง
ทำมาหลายชุดหรือยังคะเนี่ย
ทำมาหลายชุดแล้ว
อ๋อชอบเรียนศิลปะมาตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแต่ว่าตัวเองวาดเป็นแต่การ์ตูนวาดภาพเหมือนไม่เป็นเลย แล้วก็มาเข้าศิลปากรแล้วก็ วาดอะไรก็เป็นการ์ตูนหมดเลย แล้วทีนี้ก็เลย คือจะให้แบบให้งานเป็นตัวเราอ่ะก็เลยจะพัฒนาให้มาแบบใส่ความเหมือนจริงลงไปด้วยก็เลยออกมาเป็นตัวการ์ตูนแบบ กึ่ง กึ่งกึ่งเหมือนจริงเหมือนพวก over acting อะค่ะ
อย่างนี้เองอะ อันนี้ใช้เทคนิคอะไรคะ
สีน้ำมัน oil by
ล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นของตัวเองแบบนี้มานานหรือยังคะ
ก็มีตอนแรกยังไม่ค่อยชัดแต่ว่าจะเป็นตัวเองคือจะไม่ลงสีพื้น เหมือนว่าถ้าเป็นเฟรมอย่างนี้ก็คือลงสีอย่างนี้เลยไม่ลงพื้นเพราะว่าสีมันจะไม่สด แล้วก็เราก็ค่อยๆเก็บเรื่อยๆเก็บทีละจุดก็อย่างทำตาเนี่ยก็ทำตาให้เสร็จไปเลย แล้วก็ค่อยทำรอบๆเนี่ยแล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆจนจนมันเสร็จแล้วก็พอแห้งแล้วค่อยไปแต้ม
ตอนนี้เรียนจบหรือยังคะ
อ๋อย่างค่ะเหลือเทอมนึงค่ะ
นี่เรียนมากี่ปีแล้วคะ
อ๋ออย่าถาม
น้องได้
เรียนปโทสองปีแล้วแล้วก็ปริญญาตรีอีกห้าปี
เพ้นท์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอนาคตเรียนจบแล้วมีคิดว่าจะไปทำอะไรต่อไหมคะ
ก็พี่ก็คิดก็คือเหมือนว่าเรายังเอาตรงที่เราชอบอยู่ก็คือเรายังไม่เบื่อเหมือนเราอยากทำอันเนี้ยเยอะๆเลยคือเราคิดไว้ในหัวว่าอยากจะวาดตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าอยากอยากทำงานศิลปะแล้วก็อนาคตยังไงก็วาด
ทำไมถึงเป็นลงสีเป็นทีแปรงอะคะทำไมถึงไม่เกลี่ย อะไรอย่างนี้แบบว่ารู้สึก
ก็
ชอบหรือว่า
ใช่ก็บางที่อาจจะแบบเป็นทีทีเป็นเนื้อสีอยู่แต่บางที่ก็อาจจะเกลี่ยเหมือนมันผสมกันนะคะแต่ว่าจะ มันจะดูแบบสนุกกว่าคือแบบไม่อยากจะไปเครียดมาก
คิดว่าจะมีแสดงเดี่ยวครั้งต่อไปอีกไหมคะ
ก็คงมีอีกคงประมาณอีกสองปีอะค่ะ
ค่ะ
จะมาดู รอดูได้นะคะก็คือก่อนหน้าที่พี่จะมาเขียนเนี่ยคือพี่ก็ทำงานทั่วๆไป เหมือนว่า งานเราอ่ะจะ เริ่มแรกคือปีปีสามอ่ะอาจารย์เริ่มให้สร้างสรรค์ พี่ก็จะไม่รู้ว่าจะทำอะไรคือแบบก็ลองแบบหาข้อมูลแล้วก็ ก็เลยทำอะไรที่มันเขาทำกันอะคือวัตถุนิยมพวกเนี้ยคือแบบมันหาข้อมูลง่ายแล้วก็เวลาเราแบบพูดกับอาจารย์เนี่ยมันก็ง่ายใช่ไหมถ้าเกิดเราจะผ่านเงี้ยเหมือนขี้เกียจอะค่ะคือมัน มันยากกว่าถ้าเกิดว่าเริ่มต้นทำอะไรเองอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาตามคนอื่นแล้วทีนี้ก็เลยแบบทำไปได้สักพักก็ ก็ทำเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่าเออมันแบบมันไม่ใช่ตัวเราแล้วแล้วแบบเราจะทำทำไมอะไรเงี้ยเราก็แบบเริ่มแบบ จะแบบไม่ไม่ไม่ค่อยตามใจอาจารย์เหมือนว่าเราเอาตัวเราเองเป็นหลักเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเราเก่งนะคือเราเอาตัวเองเป็นหลักแต่ว่าเราก็ต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์แล้วอาจารย์ก็แนะนำอย่างที่เพิ่มผิวหนังคนอย่างเงี้ย เหมือนตอนแรกเราไม่กล้าลงเราลงเป็นลายเส้นเป็นในการ์ตูนไปเลยไงคะแล้วทีนี้พอเขียนเนื้อพออาจารย์บอกให้เขียนเป็นเนื้อแล้วก็แบบเฮ้ยจะทำได้เหรอแบบกลัวคือแบบกลัวกลัวว่าจะพลาดอะไรเงี้ยก็แบบมือก็แบบแรงเงายังแบบผิดๆอยู่เลยอะไรเงี้ยเราก็ <laughs> ลองลองตั้งใจดูก็ก็ทำได้
ได้ข่าวมาว่าพี่ดรออิ่งเก่งมากเลยนะคะ
ไม่ <laughs> คนเก่ง แต่อีการ์ตูนการ์ตูนเบี้ยวๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคนเนี่ยจะแบบ ถ้าเป็นคนแบบรูปร่างคนอ่ะคือจะ drawing ไม่ค่อยได้แบบเงาบางทีก็แบบ ไม่รู้เป็นไรมันทำไม่ได้แต่ว่าพอลงสีมันทำได้
อืม
มันแบบไม่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าใช่แต่ถ้าเกิดวาดเป็นพวกวัตถุ แรงเงาอย่างเงี้ยมันก็เราก็ทำพอทำได้ถ้าเกิดว่าเรามีแบบอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก่อนเข้าศิลปากรนี่ไปสอบที่อื่นมาหรือเปล่าคะ
ก็สารคามค่ะ ตอนแรกจะไปเข้ามหาสารคามแต่ทีนี้พ่อก็เลยแนะนำว่าให้พี่มาที่นี่เลยดีกว่า ก็
เป็นคนที่นู่นเหรอ ไม่ใช่นะคะ อันนี้อันนี้อันนี้แซวค่ะแซวค่ะแซว
ไม่ใช่ มันใกล้มันใกล้ มันใกล้บ้าน
อ๋อใกล้บ้านเป็นคนที่ไหนคะ
คนอำเภอพิมายค่ะ
อำเภอพิมายนะ
โคราช
ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่นึกว่าจะได้
ว่าอนาคตนี่งานจะเปลี่ยนแบบ
ก็คง เป็นแนวตัวเองอยู่แต่ว่า ก็คงต้องเปลี่ยนเพราะว่าบางทีเหมือน เราวาดอย่างเดียวไม่ได้แบบวาดอย่างเดิมไม่ได้ตลอดเราจะเป็นหน้าเราอยู่เหมือนเดิมนะเป็นคอนเซ็ปต์ของเราแต่ว่าอาจจะเหมือนเราเปลี่ยนหนังเรื่องนึงอ่ะเราดูหนังเรื่องนี้แบบสนุกแล้วเหมือนทำงานชิ้นนี้แบบดูเรื่องนี้แบบสนุกมากอะไรเงี้ย แล้วทีนี้แบบ พองานเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนเรื่องอื่น เพราะว่ามันแบบ
อืม
ก็คือเหมือนเราวาดมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่สนุก เลยต้องเปลี่ยนเรื่องทุกครั้งเลย
ยังไม่ฟังเลย
แต่ที่ทำมามีผลงานชิ้นไหนที่แบบชอบมากที่สุด
ชอบชิ้นที่เป็นชิ้นนีค่ะผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ผมทองอ่ะ
อืม
คือชิ้นนั้นเป็นชิ้นแรกที่เริ่มเขียนรถรถมอเตอร์ไซค์แล้วแบบ ก็ไม่นึกว่าจะเขียนเขียนได้ก็เออดีใจถึงจะไม่ค่อยสวยแต่มันก็เราก็ดีใจเหมือนเพราะว่าชิ้นนี้มันแบบเหมือนทำให้เรารู้ว่าเออนี่แหละคือตัวเรา
แล้วทำไมอยู่ๆมาเขียนเรื่องรถล่ะคะ
ก็อาจจะได้อิทธิพลจากคนรอบข้างด้วยที่เขาแบบอาจจะเล่นรถอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นเราก็ไปดูรถเขาแล้วแบบรถเขาก็มีวางวางแบบเป็นหกเจ็ดคันนะคะเป็นคันยาวแล้วแบบมันก็สวยดีอะคือโครงสร้างอะไรแบบสีความเงาความมันแบบมันดูน่าสนใจอะก็เลยแบบอยากวาด
ตอนเด็กๆพี่ชอบเขียนการ์ตูนอย่างเดียวอย่างนี้เหรอคะหรือว่าชอบชอบมาตั้งแต่ตอนไหนรู้ตัวว่าเออชอบศิลปะชอบวาดรูป
ก็คือ ก็รู้ตัวตอนอนุบาลตอนอนุบาล
โอ้ย
แต่อนุบาลเขียนไม่ได้เรื่องนะแต่เขียนไม่ได้เรื่องเลยแต่ว่าชอบ
ชอบวาดรูป
ชอบวาดรูปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือเหมือนเราไม่ได้อยู่ๆมาเก่งเลยคือเราอะได้อิทธิพลจากพวกแบบหนังการ์ตูนสมัยนั้นน่ะอย่างพวกอย่างที่นึกออกก็มีพวกคอบบ้าไม่ใช่อนุบาลนะคะคือเริ่มโตมาแล้วเริ่มแบบรู้เรื่องอะคอบบ้าคนเก่งพระประธานอะไรเงี้ยแบบมันจะมีลายเส้นแล้วเราก็แบบไปเลียนแบบเขาเหมือนเป็นแบบลายเส้นเข้ามาแล้วก็ก็คือพอเราวาดแรกๆอะมันจะมีโครงร่างของของที่เขาวาดอยู่แล้วทีนี้เราวาดบ่อยๆก็เหมือนเริ่มแบบปรับเป็นแบบของตัวเองด้วย
อืม
คือได้อิทธิพลจากการ์ตูนจากหนังเยอะเหมือนกันเพราะว่าพี่เริ่มเพิ่งจะมาส่งเองที่เราส่งประกวดเหมือนไม่กล้าส่งอะอายอายแบบอุ๊ยคนอื่นต้องมาเห็นงานเราเยอะแยะแล้วไม่กล้าออกมาทีนี้ก็มันก็ไม่ดีเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดเราดูถูกตัวเองอะงานเราจะไม่พัฒนาคือเราต้องให้คนอื่นเห็นแล้วก็แนะนำให้เขาด่าว่าก็ได้เพราะว่าแบบคือมันจริงใจกว่าดีกว่าชมอะเราก็จะรู้ว่างานเราแบบต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง
แล้วงานส่วนใหญ่อาจารย์วิจารณ์ว่าไง
ก็ส่วนใหญ่ก็อืมก็เยอะเหมือนกันอะก็วิจารณ์เราไม่เราทำไม่ดีอาจารย์ก็วิจารณ์ไม่ดีเหมือนกันก็เหมือนว่าบางอย่างมันแบบมากไปอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบปรับปรับตามที่อาจารย์พูดแต่ก็ยังเป็นแนวของเราอยู่เหมือนไอ้เรื่องแค่เกี่ยวกับเรื่องลายเส้นคือช่วงแรกที่พี่ทำเป็นหน้าตัวเองแล้วนะแต่ว่ายังเป็นลายเส้นแบบการ์ตูนแล้วพี่คิดว่านี่แหละคือตัวเราที่สุดแล้วแบบเป็นลายเส้นขาวดำอะ
อืม
แล้วเราคิดว่าอุ้ยชอบแบบนี้จังเลยแบบอยากทำอย่างนี้ตลอดเลยไม่อยากเปลี่ยนละทีนี้พออาจารย์มาพูดแบบเราไม่ชอบอะทำไมต้องทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดด้วยอย่างเงี้ยทีนี้แต่ว่าพอแบบพอเริ่มทำพอแบบเสี่ยงดูอะมันก็คุ้มมันก็เป็นงานเราจนถึงทุกวันเนี้ยคือถ้าเราไม่เปลี่ยนอะ
อันนี้พี่ทำแนวนี้มาตั้งแต่ตอนปีสี่เลยปะคะหรือว่าก่อนหน้านั้น
เริ่มวาดตัวเองตอนปีประมาณปีห้าค่ะ
ปีห้า
ใช่ก็คือพี่ก็ลองผิดลองถูกเยอะเหมือนกัน
แล้วงานยุคก่อนหน้านี้มีทำต่อเนื่อง
ไม่เลย <laughs> แต่ว่าจะเป็นรูปคนนะ คือจะเป็นพวก แฟชั่นพวกผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่อย่างเงี้ยเราชอบเราชอบวาดไงชอบวาดชอบดูผู้หญิงเซ็กซี่อย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วอาจารย์เขาว่ายังไงบ้างคะแบบมันไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ดีๆเราก็เปลี่ยนไปเลย
ก็หา ไม่ไม่เราไม่ได้ค่อยๆเราแบบค่อยๆเปลี่ยนเลยนะคือไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บอะเหมือนแบบค่อยๆปรับว่าเฮ้ยอันนี้ ไม่ใช่อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่อีกแล้วก็ค่อยๆปรับมาเป็นอันเนี้ย
เดินมาดูตรงนี้เดินเรื่อง ดูหมดแล้วดิ นาน นานกว่าจะได้แบบนี้ เดินทางยาวนานมากค่ะใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ อย่าเบื่อหน้าแล้วนะ <laughs> เขาคงวาดอีกหลายชิ้น
ทำปากแบบนี้ให้ดูก่อนเลยค่ะ บอกไม่ได้
ไม่ได้ทำเป็นอยู่
ขอบคุณมากค่ะ มาทำงานไม่เหนื่อยเลยค่ะ มาได้ดูงานศิลปินค่ะไม่เหนื่อย
ของพี่อัญชลีนี่
ค่ะยิ่งของพี่อัญชลียิ่งดีมากเลยนะคะงานคุ้มมากกับการที่ขับรถมา
อย่ามาจบ